อ้ตอนนี้เราออนแอร์แล้วจย์ลิงก์ที่ผมให้อาจารย์ไปเมื่อกี้ตอนนี้เราออนแอร์นะครับเป็นการทดสอบสัญญาณนะครับส่งออกไปสถานี Google ออนแอของอาจารย์ชูพงเปลี่ยนระบอบนะครับอตอนนี้สดนะครับแต่เป็นการทดสอบสถานีนะครับเนื่องจากเรามีปัญหาเรื่องการส่งกับ จารย์ครับพูดกับพี่น้องฝากไว้สักหน่อยแล้วกันเมื่อคี้อาจารย์ออกออกอารายการกับคุณดีเจนหนิงเนี่ยสรุปเนื้อหาสาระสั้นๆให้พี่น้องสักสองสามนาทีเนี่ยอาจารย์พูดประเด็นอะไรบ้างครับเออแล้วเมื่อกี้มันมีเครื่องมันขัดข้องนี่ยออกทางนี้ไม่ได้ก็พูดถึงสถานการณ์วันนี้ว่ามันพัฒนาไปถึงไหนแล้วรัฐการต่อสู้ของพี่น้องประชาชนบนดินเขาเนี่ย ที่บางคนอาจจะมองว่านะมันไปไม่ได้ถึงไหนอะไรอย่างไงนี่ก็ถ้ารุปไปฟังว่าไอ้สิ่งที่เขากำลังทาอยู่ทุกวันนี้ <c oughs> มันเป็นเรื่องที่นะคนที่เขาอยู่บนดินเนี่ยเขาทําได้นะเขาทําได้และมันเหมาะสมกับสถานการณ์ดังนั้นนะให้ทุกกลุ่มเนี่ยไปสนับสนุนนะครับไปสนับสนุนพวกเราทุกคนที่ ที่กาลังเคลื่อนไหวอยู่นะบนดินเนี่ยโดยการที่แสดงออกถึงการไม่ไม่ยอมรับนะเรียกว่าไม่ยอมรับนะการกระทําของคอสอชอแล้วก็ไม่ยอมรับนะให้เขาปกครองนั่นแหละแต่มันเริ่มต้นมาจากการไม่ยอมรับก,การกระทาของคอสชอและการต่อสู้วันนี้ที่เห็นชัดก็คือว่าพี่น้องไม่ว่าจะเป็นนักศึกษานะไม่ว่านักวิชาการที่อยู่บนดินเนี่ย และก็ประชาชนทัวไปที่เขาร่วมเนี่ยจะต่อสู้พุ่งเป้าไปนะเพื่อเสรีภาพเพราะการต่อสู้เพื่อเสรีภาพนะฮะเสรีภาพที่สมบูรณ์เนี่ยหรือว่าเสรีภาพฟูลฟรีดอมเนี่ยไม่ว่าเสรีภาพในการคิดในการเขียนในการโฆษณาในการแสดงออกนะครับในการรวมกลุ่มรวมตัวกันนะฮะและก็ที่แสดงความคิดเห็นเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลหรือาการกระทําของรัฐบาล มันเป็นเรื่องเสรีภาพที่ประชาชนจะต้องมีและต้องต่อสู้ดันั้นไอ้เป้าหมายเสยรีภาพเนี่ยมันจะเป็นกุญแจ,จที่จะนําไปสูนะ่การต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยจริงๆแต่เงื่อนไขวันนี้มันต้องเกิดนะี่เป็นลําดับเป็นนะี่เป็นพัฒนาการจากการต่อสู้เสรีภาพทั้งหมดเนี้ยมันจะนําไปสู่การต่อสู้เพื่อการตายเอง ดังนั้นวันนี้นะนักศึกษาประชาชนที่เขากำลังเคลื่อนไหวอยู่ที่แสดงออกไม่ยอมรับไม่เห็นด้วยกับร์ดนูนหรือว่าไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของคสอชอที่เอาแบบคนไปเอาไว้ในค่ายทห,หารนะเอาคนไปข้าวกุ๊กนะการแสดงอกอกอย่างนี้เนี่ยมันเป็นการแสดงให้เห็นถึงเมื่อการไม่ยอมรับการปกครองแต่มันเป็นเพียงเพงืเพ่อนเริเ่มต้นและต่อไปนะมันจะต่อสู้ไปเรื่อยจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยมัน จนกระทั่งผู้ปกครองเน ah. Mother, no Cam ี่ยปกครองต่อไปไม่ได้ดังนั้นให้เข้าใจว่าการต่อสู้ของพี่น้องประชาชนในทุกวันนี้ที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องเหมาะสมกับสถานการณ์และขอให้ทุกฝ่ายได้เข้าร่วมสั่งสมครับก็ก็สรุปนะนี้ครับนี่ปัญหาว่าของผมเนี่ยมันออกอากาศไม่ได้ครับครับนะไครก็องนต้องเป็นฝากเมื่อลังก็เรียกว่าฝากท้องเ่ยคุณหนิงเนี่ยมันแค่ ครับก็เรากังวลกันนะครับว่าสถานีจะโดนทาง YouTube บล็อกอะไรไปหรือเปล่านะครับแต่จริงเป็นปัญหาทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับตอนนี้ก็ก็ค้นพบว่าทางฝั่งผมนะ่สามารถจะช่วยถ่ายทอดตรงนี้ได้นะครับจากบัญชีของอาจารย์เนี่ยนะครับมีพี่น้องมานั่งฟังอยู่5-6ากรายนะอาจารย์นี่เรานัดถ้าก่อนหน้านี้นะครับเปิดไปแล้วเหมือนว่ามันจะมีรายการสดจะออก แล้วก็ไม่มาสักทีเนี่ยให้พี่น้องเข้าใจว่าเราพยายามจะเซตอัพนะครับหลวงตาพยายามจะเซตอัพแล้วก็ปรากฏว่าปุ่มมันมันหายนะครับเนื่องจากบังเอิญไปกดตัวบล็อกนะครับบล็อกไอตัวตัวปลั๊กอินของ Google Talk เนี่ย <c oughs> ก็ก็อย่างน้อยเรายืนยันว่าสถานีไม่โดนปิดนะอาจารย์นะยังไม่โดน <c oughs> นะครับแกล้ง <c oughs> แต่ว่าผมเนี่ยมันออกไม่ได้ครับก,ก็ก็เดี๋ยวเป็นประหาเดี๋ยวจะลองดูว่า ในกรในเชิงเทคนิคแล้วเราจะไปปลดล็อกตรงนี้ยังไงนะครับครับก็ไหนๆก็มาพูดแล้วที่น้องมานั่งอยู่ตรงนี้อาจารย์อาจารย์ใช้คําประเด็นที่ว่าวันนี้จริงๆแล้วเราลุกคืบเข้าไปสู่เป้าหมายตรงนี้อาจารย์ใช้คําว่ารุกทางการเมืองอแล้วก็กลุ่มที่คนเขาเปิดหน้าอาจารย์ก็บอกว่าเนี่ยเราก็ต้องไปสนับสนุนเขาจริงๆมันก็มีคนพูดเหมือนกันว่าคนนั้นคนนี้ให้เงินให้ทองอะไรเงี้ยนะครับ าจารย์นิววันนี้ก็พี่น้องก็นะครับสนับสนุนเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องเงินทองอะไรเนี่ยจารให้ข้อคิดในเรื่องเหล่านี้เพิ่มเติมอีกสักหน่อยสิครับคือ,อประเด็นที่ชอบยกกันมาแล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะคสชเนี่ยเขาจะพยายามเนี่ยนะจับแต่คนที่โพสต์นะีที่โพสในโซเชียลมีเดียแนละในเว็บไซต์นะวิาพากษ์วิจารณ์คสชหรือดิสเรครดิตคสช ขาก็หยิบประเด็นว่าโอ๊คผ่านทองแท้ทำหนุนนะเพื่อการเงินเพื่อที่จะเห็นว่าพอไปเรื่องนะพวกนี้เนี่ยนะรับจ้างทำมันไม่จริงอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเนี่ยนะครับเพื่อดิสเครดิตหรือว่าทําลายหรือทําให้คนเราเนี่ยนะเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีต่อคนที่เขาถูกกลาวไปนะ <c oughs> เหมือนกับว่าเหมือนกับว่ามีความรู้สึกว่าอ๋อพวกนี้มันไม่ได้ทําจริงอืมมันไม่ได้มีอุดมการณ์จริงอะไรต่างๆ,ๆมันปืนรับจ้างอะไรอย่างนั้นน่ อันนี้มันเป็นฝ่ายตรงกันข้ามวาทำลายครับท่านผู้ฟังก็แม้กระทั่งคนฝ่ายเดียวกันฝ่ายเราเนี่ยแหละนะหยิบประเด็นเนี้ยมาสอบมาถามผมเนี่ยผมก็เลยต้องถามกลับว่าอ้าวแล้วไอ้กอปปสเนี่ยนะมันลงทุนเป็นพันนล้านเลยมันเปิดตัวด้วยนะกลุ่มไหนนะสนุนกลุ่มไายทุนผูกขาดกลุ่มบริษัทใหญ่ๆสนุนนะมีทรัพย์สินเพื่อมาสั่งผ่านมาทางนะทางของคุณสนธิยานนะแล้วก็หลายคนเขาสนุนมา เงินทองมากมายเป็นพันๆล้านเนี่ยนะคนหนุนในคนมาปิดบ้านปิดเมืองนะมาไล่รัฐบาลมาล้มรัฐบาลเนี่ยอะไอย่างเงี้นสนุนเงินเนี่ยนั่นในเครื่องเขาทําชั่วมาล้มรัฐบาลของประชาชนเนี่ยนะแล้วก็เป็นพันพันล้านด้วยเนี่ยสมมุติว่าเออเออเรี่อนะสมมุติว่าอะไรคุณโอ้เขาจะจ่ายเงินไม่จ่ายเงินผมไม่รู้สมมุติว่าได้รับเงินจริงเนี่ยนะได้รับเงินจริงด้วยอ่ะบางคนก็มาเก็บแก้ตัวว่าไม่จริงอย่างนี้ผมไม่ต้องมาแก้ตัวผมหรอก ให้รับเงินจริงด้วยเอะและรับเงินจริงได้ไปดูด้วยว่าสิ่งที่พวกนี้พูดพวกนี้จะทาอยู่เนี่ยแปดคนนี้ก็ทําอะไรเขากําลังต่อสู้เพื่อประชาชนทั้งประเทศนะแปดคนเนี่ยที่เขาโพสต์เอาเนื้อหาที่เขาโพสต์หมายความว่าเขาไม่ได้ไปดิสเครดิตของไอ้นะของคอสชหรอกแต่เขากําลังเอาความเลวไายนะและวก็กาลังแสดงออกถึงนะการไม่ยอมรับหรือการรังเกียจพวกและผู้เด็จการ สมมติว่ามีคนนะไม่รู้นายกนายขอนายคอนายงอเนี่ยนะกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาลุกขึ้นมาเนี่ยนะแสะดงความรังเกียจนะความรังเกียจคอสชมาโพสเนี่ยโจมตีคอสชอในเรื่องความเลวร้ายคสชเนี่ยนะไอนคนพวกนี้เนี่ยนะถือว่าเป็นคนที่ต่อสู้เพื่อประชาชนฝ่ายประชาธิปไตยนะจะได้เงินหรือไม่ได้เงินมันไม่สําคัญนะก็เหมือนถฝ่ายทุเทพเนี่ยได้เงินมาเป็นผลประโนเนี่ยต่อสู้เพื่อทําลายฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย ถึงว่าฝ่ายสุเทพเนี่ยไม่ได้เงินมาเลยสักบาทึังน,นะทํทำด้วยอุดมการณ์เขาเลยเนี่ยนะว่าอุดมการณ์ที่เขาจะต้องขึ้นมาเพื่อรวบรวมกันมาทําลายล้างฝ่ายฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยนะมาไล่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งที่ประชาชนเลือกเข้ามาเนี่ยนะมาสร้างเงื่อนไขให้คสอชยึดอำนาจเนี่ยต่อให้ฝ่ายสุเทพเรื่อทุบ้านเนี่ยไม่ได้รับเงินมาสักบาทเองก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทําเลวทําชั่วเป็นเรื่องที่มาทําลายฝ่ายประชาไตยอันนั้นเเป็นเรื่องที่นะที่ที่ ที่ผิดและยอมรับไม่ได้ในทางกลับกันเนี่ย8คนเนี่ยนะที่เขามาโพสเนี่ยนะในโซเชียลมีเดียทั้งหลายในเว็บไซต์ต่างๆที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยเขาทำขึ้นมาเพื่อตอบโต้กับไอ้พวกผลระเด็จการเนี่ยไม่ใช่เรื่องว่าต้องมีเงินหรือไม่ไม่มีเงินไปให้ไอ้ไม่มีเงินกับมีเงินเนี่ยมันไม่สําคัญเท่ากับว่าเนื้อหาหรือว่าสิ่งที่เขาทาเนี่ยเขาทาเพื่อต่อต้านทําลายฝ่ายผระเด็ดการหรือเปล่า ถ้าทาเพื่อต่อต้านทําลายฝ่ายปฏิเดการแล้วเนี่ยนะไม่ว่าแปดคนไม่ว่าจานิวไม่ว่านักศึกษาไม่ว่าคนไหนใครก็ตามถ้าทําเพื่อต่อต้านฝ่ายปฏิเดการแล้วเนี่ยนะก็ต้องถือว่าพวกนี้เป็นคนของประชาชนถ้าถามว่าแปดคนนะที่ไปโพสต์อยู่ในโซเชียลมีเดียและจานิวแล้วก็คนที่ออกมาเคลื่อนไหวอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะเขาเป็นคนของใครเป็นคนของขุดโอ้กหรือเปล่าเป็นคนของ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 ชิตวัฒน์หรือเปล่าไม่ใช่ มันต้องบอกว่าคนพวกนี้เขาเป็นคนของประชาชนฝ่ายประชาชธิปไตย <c oughs> ไอก้กปปสอไอ้สุเทพเตื้อธรุบันเนี่ยนั่นแหละครับจะได้เงินมาได้ไม่ได้เงินมาก็ไม่สําคัญสําคัญว่าเขาเป็นคนของฝ่ายเผด็จการพวกที่สร้างเงื่อนไขให้คอสอชอมายึดอำนาจพวกที่สร้างเงื่อนไขให้มันไล่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งดังนั้นเนี่ยนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยนะขอให้เราเนี่ยนะครับวันนี้ยอย่าไปอย่าไปตื่นตามที่ เขาต้องการให้เราตื่นเราต้องคิดเองเป็นแยกแยะเป็นบางคนมันจะแก้ตัวเลยนะว่าพวกนี้ไปได้รับเงินมาหรอกผมถามว่ารับเงินมาแล้วมันผิดตรงไหนผมถามว่ารับเงินมาผิดตรงไหนอย่าว่าแต่คุณโอค๊คพาทองแท้ผมเชื่อว่าเนี่ยมีคนเขาช่วยเหลืออยากจะให้ไม่ใช่เฉพาะคุณโอค๊คพาทองแท้ด้วยนะบางคนจะหาช่องทางว่าจะไปช่วยเขาได้ยงังไงจำไปเพราะเขามีใจที่จะไปช่วยให้เด็กเหล่านี้ให้คนเหล่านี้เนี่ยนะ ซึ่งเขาเนี่ยได้แสดงจุดยืนและอุดมการณ์เขาเขาเลือกที่จะยืนอยู่ข้างฝ่ายประชาธิปไตยเขาเลือกที่จะแสดงออกในการที่ไม่เอาด้วยและต่อต้านฝ่ายเผด็จก,การอย่างที่เขาไม่กลัวดังนั้นเนี่ยนะสิ่งที่เขากําลังทําอยู่เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ถูกต้องเราจะไปคิดหรือจะไปเชื่อตามข้ออ้างหรือไปฟังคําที่นะคำที่คอทชชมันพูดมานั่นแหละนั่นแหละเราเนี่ยนะกำลังหลงทาง แม้กระทั่งวันนี้เนี่ยในขนาดนักตำรวจเองในตำรวจเนี่ยนะบอกมาบอกว่าให้ดูจานิวเป็นตัวอย่างอย่างนี้ออกมาคมคูประชาชนว่าคุณอย่าออกมาแสดงออกอย่ามาต่อต้านนะดูที่เดี๋ยวจะจับแม่คุณไปขังอีกนะลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะครับเราจะนะถ้าเราไปแขวงถ้าเราไม่มีสตินะถ้าเราไม่หนักแน่นไม่เหนียวแน่นและก็ไม่มีหลักคิดเนี่ย ราจะแข่งกันง่ายๆและเราก็จะสู้ศัตรูไม่ได้เราสู้พวกประเด็จการไม่ได้วันดีคืนดีขึ้นมาพวกประเด็จการเนี่ยนะเขาก็นะอ้างไอ้นี่รับเงินมาไอ้นั่นรับเงินมาแล้วเราก็จะไม่ไปร่วมเลยผมเนี่ยอยากให้รับเงินอยากจะให้ให้มีคนเอาเงินไปช่วยนักศึกษาเอาเงินไปช่วย,ยนะเยอะแยะไปหมดเลยให้เขาได้ทาอะไรให้มันเต็มที่เลยจำไปนงะนี่ผมพูดตรง และผมไม่ติดใจด้วยนะแม้กระทั่งผมมีแต่ผมมีโอกาสช่วยเนี่ยผมอยากจะช่วยนะแต่ผมช่วยได้ผมอยากจะช่วยจําไปแต่สิ่งที่อยากจะเน้นว่าเราต้องดูวันหนึ่งไอ้แปดคนที่ถูกจับไปแล้วก็จานิวแล้วก็นักศึกษานะแล้วก็มีตั้งศึกษาผู้หญิงอะไรที่เข้าไปในในในเรือนจําแล้วก็นะไปทําอะไรต่ออะไร,ะไรที่อุบาทกังเงี้ยน,นะทั้งหมดเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยเขาต่อสู้เพื่อใครล่ะนะคนเหล่านี้เขาต่อสู้กับใครล่ะ คนเหล่านี้เขาต่อสูบฝ่ายประเดลก,การใช่ไหมละ่ะและไอ้การต่อสูบฝ่ายประเดลก,การเนี่ยมันเพื่อเพื่อใครล่ะเพื่อประชาชนเพื่อประชาชนไตยใช่ไหมละ่ะแค่นี้ก็พอแล้วครับแล้วไว้ต้องไปแก้ตัวแล้วนะครับว่าคุณโอ๊กจ่ายเงินหรือไม่จ่ายเงินผมบอกตรงเลยมันมันไม่ใช่เรื่องข้อประเด็นเดียวมาโต้เถียงกันนะและมันไม่ใช่ประเด็นที่ยังมาโต้เถียงกันว่ารับเงินใครปัญหาว่าเรื่องที่ทําทั้งหมดเนี่ยมันแสดงออกชัดว่าเขายืนอยู่ข้างใครแล้วเราก็ควรจะมอง นะคนที่กําลังต่อสู้อยู่บนดินวันนี้ว่านี่คือคนของประชาชนผมอยากให้ฝ่ายนะประชาธิปไตยทุกกลุ่มเนี่ยนะเข้าไปอบกอุ้มช่วยเหลือดูแลปกป้องและเข้าร่วมกับเขาไม่ใช่ไปคิดเรื่องอื่นครับนะเจไดครับอาจารย์ทีนี้ถ้ามามองในเชิงสาระเอใาวะในแง่ข้อคิดที่อาจารย์ให้ไปก็ชัดเจนทีนี้เวลามองว่าสาระอยู่ฝ่ายเราฝ่ายเขาเนี่ย วันนี้ในบางทีมันก็จะมีกรณีแม้กระทั่งฝ่ายเราเองอพูดเนื้อหาสาระแล้วมันก็มันไปรับใช้ศัตรูซะมากกว่าด้วยซ้ําอะไรอย่างนี้นะครับอาจารย์จะให้หลักคิดในเรื่องในเรื่องอการมองแยกระหว่างมิตรกับศัตรูหรือว่าฝ่ายที่เป็นประโยชน์กับฝ่ายไม่เป็นประโยชน์จากเนื้อหาสาระของสิ่งที่นําเสนอวันนี้ถ้าจะให้กรอบพี่น้องคร่าวๆไว้สําหรับตัดสินใจว่าฟังคนนี้แล้ว เอออันนี้เขาท่าควรจะเชื่อได้หรือฟังบางคนแล้วมันเหมือนจะเป็นพวกเราแต่ว่าสิ่งที่มันพูดอาจจะไปเข้าทางศัตรูอะไรเงี้ยอาจารย์ให้กรอบกว้างๆหรือว่าจะเฉพาะเจอะจงก็ได้นะครับสําหรับพี่น้องที่ฟังวันนี้ก็ฟังวิทยากรอยู่หลายฝ่ายนะอาจารย์จะเอากรอบไหนมาเป็นหลักยึดในการมองว่าอันไหนเป็นประโยชน์อันไหนเป็นมิตรอันไหนเป็นศัตรูอันไหนเป็นโทษเนี่ยครับคือคือก่อนที่จะน้อง <c oughs> ถึงกรอบอะไรเนี่ยนะเราต้องมีหลักของเราก่อนว่า เป้าหมายสูงสุดของเราอยู่ที่ตรงไหนก่อนนะครับค,คืออันดับแรกเราต้องเข้าใจว่านะเรามีเป้าหมายสูงสุดตรงไหนแหละวันนี้ถ้าในทางการเมืองเนี่ยนะเป้าหมายสูงสุดเราคือประชาธิปไตยไงเนะี่นะแล้วก็ต่อเป้าหมายสุดประชาธิปไตยเนี่ยมันก็ต้องคืออยู่ๆมันจะจะไปได้ประชาไตโดยไม่มีการเปลี่ยนรับบกาลร,รองมันไม่ได้นะจะเปลี่ยนวิธีไหนอย่างไรนั่นะอีกเรื่องหนึง่ง แต่มันต้องมีการเปลี่ยนระบบก่อนครับเนี่ยครับเพราะนั้นเป้าหมายต้องชัดเจนว่านำไปสู่การเปลี่ยนระบบครับอ่าอีกเรื่องหนึ่งแต่ต้อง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 ถือว่าต้องไปเปลี่ยนต้องไปทำลายระบบเก่าก่อนมันถึงจะเกิดระบอบใหม่ขึ้นมาและไอ้ระบอบใหม่นะก็คือระบอบประชาธิปไตยนะนี่คือเราต้องมีเป้าหมายอยู่ตรงนี้ก่อน ทีนี้ในการที่เดินไปสู่เป้าหมายนั่นนะนะว่าเราจะมองว่ากลุ่มไหนเป็นศัตรูกลุ่มไหนเนี่ยเนี่ยเป็นมิตรอะไรเนี่ยนะหรือว่าเป็นพวกเราหรือไม่ใช่พวกเราเป็นพวกศัตรูเนี่ยมันมีอยู่นะครับในสถานการณ์นะในการต่อสู้ในระหว่างทางที่จะไปสู่เป้าหมายเนี่ยนะในระหว่างทางนั้นน่ะต้องมีทั้งพวกเดียวกันนะและก็พวกตรงกันข้ามที่มันจะนะทําประโยชน์ให้กับเราหรือว่ามัน ตรงกันแามที่ที่ที่มันทําแล้วเขาเรียกว่ามาเข้าทางเราอะนะพูดภาษาชาวบ้านเข้าใจง่าไๆครับเหมือนกับวันนี้ในปีของกอปปอสเนี่ยไม่ว่าเอ็นจีโอไม่ว่าปีนะของไอ้ประชาธิปัตย์นะที่วันนี้ที่ไม่เอากับสุเทพนะที่ไม่เอากับสุเทพไม่เอากบกปปอสเนี่ยนะแต่ไม่ได้หมายความว่าเขากระโดดมาอยู่ข้างฝ่ายเสื้อแดงหรือฝ่ายประชาไตนะ เขาไม่เอากันก็ม <Bond> <Techn> ีการขัดแย้งกันเรื่องสุขุมพันธ์บริพัตรนะซึ่งสุขุมพันธ์บริพัตรเนี่ยก็สนับสนุนสุเทพและสนับสนุนนะถึงคอสชวันนี้คอสชเขาก็ออกมาแล้วนะให้พิษณุเครื่องามออกมาประกาศแล้วว่าจะไม่ใช้มาตอาสีีเล่นงานนะเล่นงานสุขุมพันธ์บริพัตรนะให้พักพักออกมาจากตำแหน่งก่อนนะเขาไม่เล่นงานแน่นอนก็ถ้าบอกว่าคอสชปกป้องสุขุมพันธ์ปกป้องสุเทพ นะแล้วก็เด็กของสู่เด็กของพิสิทธิ์เปชชิวะนี่ก็รวมกันโดยมีพิสิทธิ์อภิสิทธิ์เวชชิวะอยู่เบื้องหลังนั่นแหละแล้วก็เบื้องหลังอาจจะไปเชื่อมอยู่กับเพลงนกับสุรยุทธ์ด้วยนะออกมาเล่นง,งานให้จัดการนะให้จัดการกับนะสุขุมพันธ์บริพัตรดังนั้นเนี่ยนะฝ่ายอภิสิทธิ์ฝ่ายสุเทพวันนี้ที่กําลังต่อสู้กันเนี่ยนะ แลวลักษณะฝ่ายภิสิตรวันนี้ที่ไม่พอใจฝ่ายคอสช,อชอไม่พอใจสุเทพเนี่ยนะวันนี้เนี่ยก็เท่ากับว่ามันมาเข้าทางฝ่ายเราอะนะ <c oughs> ที่เขาเรียกว่าเอาละมันเ,เกิดแนวร่วมมุมกลับมาตอนนี้นะก็ไม่เป็นไรก็พวกนี้เนี่ยนะมันก็มาช่วยเราแค่ๆนะโดยที่เราเราก็ไม่ได้เชิญมันหรอกและมันก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกนะแต่ว่าลักษณะอยา่างเนี้เรามองก็เห็นว่าอันนี้นะมันมาเข้าทางเราแต่มันไม่ใช่เป็นพวกเราเหรอกนะนะมันไม่ใช่เป็นพวกเรา ดังนั้นเนี่ยนะให้ดูว่ามันเกิดประโยชน์จากส่วนนี้เอามาใช้ประโยชน์ได้ยังไงนะและจัดลําดับความสัมพันธ์กันแต่ไอ้ฝ่ายเรากันเองที่ลุกขึ้นมาต่อสู้นักศึกษาเอ่ยอะไรเอ่ยนักวิชาการที่เคลื่อนไหวยอยู่บนดินที่เขาต่อต้านต่อสู้อยู่เนี่ยไอ้นี่แหละนะไอ้นี่คือพวกในกระบวนเดียวกันและก็บอกแล้วว่าอยู่ๆเนี่ยคุณไปถึงขั้นที่จะไปเปลี่ยนระบอบเลยไม่ได้หรอก มันจะต้องตายนะตายบันไดขึ้นไปคือเงื่อนไขเนี่ยมันจะมีลักษณะคล้ายๆเป็นบันไดขึ้นไปทีละขั้นทีละขันะข้นแต่ว่าวันนี้เนี่ยจุดสําคัญที่ชี้ให้เห็นเนี่ยนะว่ามันใกล้ป,ประชาธิปไตยเข้าไปทุกทีหรือใกล้ที่จะถึงขั้นต่อสู้กันถึงขั้นเปลี่ยนระบอบแล้วก็หมายความว่าวันนี้แทนที่จะไปสู้เรื่องบุคคลเรื่องอะไรวันนี้กลายมาต่อสู้เพื่อเรื่องเสรีภาพ การต่อสู้เสรีภาพเนี่ยนะครับหัวใจของระบบการปกครองเนี่ยนะที่มันสําคัญที่สุดคืออํานาจอธิปไตยไปของปวงชนและเสรีภาพบริบูรณ์ของบุคคลทีนี้ไอ้เสรีภาพเนี่ยนะครับมันจะทําให้อํานาจอธิปไตยมันเกิดได้ประชาชนมันต้องมีเสรีภาพก็านึกออกนะครับนะประเทศอเมริกาที่ประชาชนก็เป็นใหญ่ได้เนี่ยนะเราดูถ้าประชาชนเขาไม่มีเสรีภาพ นะถ้าระบอบในมริกาไม่ทําให้ประชาชนมีเสรีภาพและประชาชนเขาจะมีอํานาจได้ยังไงนะเขาจะไปฟังประชาชนได้ยังไงในอังกฤษในเยอรมันก็เหมือนกันในญี่ปุ่นก็เหมือนกันนะเพราะว่าระบอบนั้นนะมันทําให้เขามีเสรีภาพเสรีภาพนั่นแหละ,ะรครับคือตัวหัวใจที่จะทําให้อํานาจของ,งชนเนี่ยเกิดขึ้นไปได้เป็นจริงดังนั้นวันนี้เมื่อประชาชนมาเคลื่อนไหวต่อสู้เพื่อเสรีภาพนี่คือ ใกล้กับอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนนะครับแต่วันนี้อำนาจอธิปไตยนั้นเนี่ยยังไม่เป็นของปวงชนเพราะว่าเรายังไม่ได้เสรีภาพบริบูรณ์เมื่อไหร่ที่เราได้เสรีภาพบริบูรณ์หรือฟูลฟีดอมเมื่อไหร่มันก็จะทําให้อำนาจเนี่ยนะเป็นของประชาชนหรืออำนาจเป็นของปวงชนไอ้นี่คือกฎเกณฑ์ของมันแต่ถามว่าวันนี้เนี่ยนะไอ้คนที่ออกมาต่อสู้วันนี้เนี่ยดูนะครับนะไม่ว่าต่อสู้นะ ไม่ให้ใช้มาตรการจับนะโดยการทำลายเสรีภาพริบรอนเสรีภาพและก็คุกคามเสรีภาพนะคุกคามนะประชาชนเนี่ยนะครับก็ต่อสู้เพื่อเสรีภาพในรูปแบบต่างๆนะและก็ไม่ยอมรับรัฐบาลของประเด็จการซึ่งนะมาละเมิดเสรีภาพมาทำลายเสรีภาพทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในประเด็นการต่อสู้เพื่อเสรีภาพแล้วก็การต่อสู้เพื่อเสรีภาพนี่แหละคือการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ดังนั้นใครที่มาต่อสู้วันนี้นะครับกับฝ่ายคอสชอแต่ต่อสู้เพื่อให้ได้เสรีภาพคนเหล่านี้คือพวกฝ่ายประชาธิปไตยแต่คนที่ต่อสู้กับคอสชอแต่ไม่ได้ต่อสู้เพื่อเสรีภาพแล้วต่อสู้นะอยา่างกลุ๊ปไม่มากต่อสู้กับสุเทพก็เพราะว่านะต้องการที่จะเอาผลประโยชน์ต้องการให้ผู้ว่ากอทมอเนี่ยนะหาผลประโยชน์ให้กับ เมื่อรู้ว่าสุเทพไม้มั่นปั้นมือจะเอาพิสิทธิ์ลงจะเอาสุขุมพันธ์ขึ้นไปเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็เลยไปต่อสู้กันแล้วก็เมื่อเมื่อสุเทพกับสุขุมพันธ์ได้รับการปกป้องกุ้งครองจากคอสชพวกนี้ก็เลยไปต่อสู้คอสชพวกนี้ไม่ได้เป็นแนวร่วมเราหรอกครับแต่ว่ามันเป็นผลพลอยได้เท่านั้นเองมันไม่ได้เป็นนัเป็นพวกเรารือมันเป็นผลพลอยได้ที่เรียกว่าข้าวทางเราดังนั้นเวลาเรามองเราต้องมองว่า ถ้าต่อสู้กับประเด็จก,การและต่อสู้ในประเด็นที่ต้องการเสรีภาพอันนั้นคือพวกฝ่ายเรานะไม่ว่าจะใช้ชื่ออะไรแหละครับนะแต่ถ้าต่อสู้กับคอสชเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ต่อสู้เพื่อเสรีภาพไปต่อสู้เรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวกันเรื่องนะเรื่องแย่งกันนะใครจะขึ้นมาเป็นหัวหน้าพักเรื่องที่จะหาเงินหนะทอกันเช่นวันนี้กลุ่มสุเทพนะสู้กับกลุ่มมพิสิทธิ์เนี่ย ไม่ใช่เป็นพวกฝ่ายเผด็จไ้ไม่ใช่เป็นพวกฝ่ายประชาธิปไตยเป็นพวกฝ่ายเผด็จการมันสู้กันผลก็คือว่าเราก็คงจะเนื่เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากการที่ศัตรูมันลุกขึ้นมาฆ่ากันเองแถวนั้นเองนี่นะการมองมองแค่นี้แหละครับมองกันไม่ต้องสลับซับซ้อนลึกซึ้งเลยมากมองกันตามความเป็นจริงแค่นี้แล้วก็พูดกันแบบภาษาชาวบ้านง่ายๆไม่ต้องไปพูดสับแสงอะไรมันสูงให้มันฟังแล้วปวดหัวหรอกนะคือไอ้พวกมันสู้กันเนี่ยนะมันก็เข้าทางเราเราก็ได้แค่นั้นแหละ แต่เราเนี่ยนะจะต้องมาส่งเสริมสนับสนุนฝ่ายเดียวกันที่เขากําลังเคลื่อนไหวเรื่องเสรีภาพเพราะการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนั้นอยู่ๆเนี่ยนะอย่าไปนึกภาพว่านะเหมือนปลอกกล้วยเข้าปากง่ายนะอยู่ๆลุกขึ้นมาเลยเนี่ยถ้าไม่มีเงื่อนไขในการต่อสู้และปูพื้นฐานการเกาตัวกันและใช้รวเวลานะเพื่อจะพัฒนาเงื่อนไขและรอเวลาที่จะรวมตัวกันได้แข็งแกร่งลุกขึ้นคนล้มมันที่เขาเรียกว่าเป็นอำนาจคู่หรือว่าดูเอ็นพาวเวอร์นะ ดังนั้นสถานการณ์ในประเทศไทยวันนี้เนี่ยคือสายการของการเรื่องขอตัวต่อสู้เสรีภาพการต่อสู้เเสรีภาพเนี่ยนะเป็นการต่อสู้เพื่อนะเขาเรียกว่าสร้างอำนาจคู่นี่คือก้้วแรกสเต็ปแรกของการสร้างอำนาจคู่นะครับก่อนที่จะทําให้อำนาจทั้งหมดนันมาอยู่ฝ่ายประชาชนหรืออำนาจของฝ่ายประชาชนเนี่ยสูงกว่าจนเขาปกครองไม่ได้ตรงนั้นแหละครับมันจะเกิดการปฏิวัติ แต่วันนี้นะ่มันอยู่ในในสถานการณ์ระหว่างทางหรือกําลังเริ่มต้นที่จะก้าวไปสู่สถานก,การณ์เปลี่ยนระบอบเรือสถานการณ์ปฏิวัติมันจึงมาต่อสู้ในเรื่องเสรีภาพก่อนเพราะมาทำไมต่อสู้เรื่องเสรีภาพก่อนเนี่ยมันจะไม่ได้นําไปสู่การเปลี่ยนระบอบหรอกมันจะไม่นําไปสู่การได้ไประชาไยหรอกคุณไปต่อสูเอ้เรื่องเนี่ยเรื่องเรื่องสิง่งแวดล้อมคุณไปต่อสู้เรื่องอะไรกี่เรื่องเนี่ยนะถ้าไม่ได้ต่อสู้เรื่องเสรีภาพไม่มีทางครับ แต่วันนี้กําลังต่อสู้เรื่องเสรีภาพนะทุกคนวันนี้ก็บอกแล้วว่าเนี่ยนะเราต้องการเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเรานะและก็แม้กระทั่งทูตอเมริกาบอกว่านะไม่ต้องการเห็นว่ามีกฎหมายใดๆมาจํากัดในะการแสดงออกซึ่งความคิดเห็นโดยนะโดยโดย,โดย,โ,ดยโดยสันติวิธีโดยบริสุทธิ์ใจของประชาชนนี่นะครับซึ่งพูดง,ง่ายๆว่าแม้กระทั่งมาตรา ับสัญญาณหายนะครับมาตราร้อยหนึ่งหนึ่งสองนะครับกินไปอย่างนั้นครับก็คงจะเป็นประเด็นที่หลวงตาให้เรานะครับช่วยกันต่อสู้นะครับเอามีพี่น้องเข้ามาตัวสิบสองรายเลยนะท่เนี่ยเสียงเสียงลวงตาหายแป๊บนะครับสักครู่นะครับไปไหนแล้วเนี่ยก็ปล้ำกันเป็นชั่วโมงครับพี่น้องครับเพราะว่าหลวงตาไปเผลอนะครับตอนที่มันถามว่านะครับจะยอมให้ Google ท็อกอะไรหลายเครื่องมือพลักอินของเขานั่นนะครับเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับเ็ื่เกิหลวงตาไปกดบล็อกนะครับโอ้สายจริงจริงด้วยนะครับคอดรอปนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะให้ดวงตามาปิดทักครับอาจารย์ครับโอเคครับเมื่อกี้มันหายไปประมาณสักสิบห้าวินาทีอาจารย์ถึงตอนอาจารย์ที่พูดเรื่องหนึ่งหนึ่งสองพอดีครับอ่า ก็หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันเป็นกฎหมายกษัตริย์นะที่เอาไว้เล่นงานประชาชนชนะถึงแม้จะออกจากสภาแต่ก็เป็นการเนี่ยนะต้องทําตามนะตามกิทธิพนของฝ่ายกษัตริย์ที่ถือว่าเป็นชนชั้นปกครองที่แท้จริงในประเทศไทยและวันนี้เนี่ยนะการที่ประชาชนเขาไม่เอาด้วยเขาไม่เห็นด้วยกับกฎหมายร้อยสิบสองเนี่ยคือการที่ไม่เห็นด้วยนะหรือไม่ยอมรับการปกครองที่ปกครองในประเทศไทยนั่นแหละ และก็กฎหมายนี่เป็นกฎหมายที่ทําลายเสรีภาพวันนี้ประชาชนก็ต้องการเสรีภาพ <c oughs> ก็ออกมาต่อสู้เพื่อเสรีภาพก็เท่ากับว่าเขาไม่ต้องการ <c oughs> การปกครองที่มาทําลายเสรีภาพนะของประชาชนดังนั้นไปการต่อสู้เพื่อนําไปสู่นะการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยให้เรามองกันให้ชัดนะใครเป็นพวกใครแต่อย่าเอาเป็นว่าน่าจะต้องพูดแบบเดียวกันหมดทําแบบเดียวกันหมดใต้ดินก็ทําแบบใต้ดิน บนดินก็ทาแบบบนดินให้มีแต่ใต,ต้ดินถ้าไม่มีบนดินไม่มีคนกล้าไม่มีคนกล้าออกมาแสดงออกนะว่านะอารยะขัดขืนไม่มีคนกล้าออกมาแสดงออกนะแสดงความคิดเห็นครับสัญญ,ญาณลวงตารู้สึกจะมีปัญหานะครับมีรบดบขัดขดไปบ้างนะครับพอ,อเน็ต อาจจะใช้หลายเรื่องนะครับตั้งแต่ดาวน์โหลดเมื่อกี้นัเล่นปล้ำกันอยู่เป็นชั่วโมงแต่ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะพี่น้องนะาไกที่ไม่ได้ฟังหลวงตากับป้าหนิงเมื่อกี้นะครับทกนนี้ก็เป็นสาระประเด็นแล้วก็เราแตกหน่อมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับให้มันชัดเจนนะครับเอาล้ครับก็ครับครับจันก็คิดว่านะได้ทดสอบในสถานีแล้วมีพี่น้องมาฟังสิบกว่ารายนะอาจันนี่นี่พี่น้อง ไม่รู้จะทําอย่างไรครับผมก็พยายามนะแต่ว่าคงผมเนี่ยในในในทางของผมมันออกไม่ได้เลยตอนนี้ครับก็เป็นเรื่องที่แปลกนะฮะครับแต่แต่อย่างเนอคกับก็ค่อยคิดค่อยคอยแก้กันไปด็อกเตอร์ครับครับคงคงแก้ได้อาจารย์เดี๋ยวยังไงรีสตาร์ทเครื่องใหม่เดี๋ยวอาจจะดีแล้วก็ได้ครับอาจารย์ก็ทดลองไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับแต่ว่าตอนคลิปนี้ออกมานี่ถือว่าเสียงน่าจะไปชัดเจนนะครับพี่น้องก็คงจะได้ฟังสรุป คนที่คิดถึงหลวงตาแล้วก็เมื่อกี้ไม่ทราบแล้วก็ไม่ได้ไปติดตามที่สถานีป้าหนิงนะครับก็นี่เป็นคลิปสั้นๆนะครับหลังจากหลวงตาได้เราปล้ำกันแล้วก็พอมันออนแอร์ได้ปุ๊บก็ชวนหลวงตาพูดคุยสั้นๆนะครับก็หลวงตาครับก็คงจะมีอยู่แค่นี้นะครับครับแล้วละครวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เดี๋ยวเราก็มาซ่อมฮก่อนจะออกกันได้เมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันครับผม วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะโอเคครับหลวงตาครับสวัสดีครับสวัสดีครับ